สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะมาขยาย พันธุ์ ของต้น ฤาษีผสมนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมก็เอามาแต่ อ่างทองนะคะนี่ค่ะ ก็ไปเอาที่บ้านที่อ่างทองมานะคะ ก็จะได้ สีแบบนี้เลยนะคะ สีสวยมากๆเลยนะคะ อันนี้อยู่ในร่มนะคะ แล้วก็มีสีนี้นะคะ นี่ค่ะ อันนี้เอามาแล้วก็แช่น้ำไว้ก็ยังเหี่ยวนะคะ วันนี้อากาศที่บ้านไร่วังพยอมร้อนมากๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็หยิบ ดึงมาเลยนะคะ ในกระถางนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาปักชำใหม่นะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ฤาษีผสมอันนี้ก็เป็นพืชอวบน้ำนะคะ เราก็จะตัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตัดใบออก2ใบนะคะ ก็ให้เหลือประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมาใส่กระถาง4นิ้วกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นดินธรรมดาก็ได้นะคะ หรือ จะเป็นดินที่ผสมแล้วนะคะ ก็ได้เหมือนกัน แต่ของบ้านไร่วังพยอมนี้ก็มีแต่ดินที่ ผสมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ส่วนนี้เราก็ดึงใบออกแบบนี้นะคะ แล้วก็ปักชำลงไปเลยนะคะ แต่ปักชำแล้วเราต้องกดให้แน่นๆนะคะ ฤาษีผสมปลูกง่าย แต่ ก็ ถ้าเราไม่ดูแลก็เน่าง่าย แล้วก็เหี่ยวง่ายด้วยนะคะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ก็เป็นกระถาง4นิ้วนะคะ อันนี้ถึงจะเหี่ยวนะคะ แต่ เดี๋ยวเขาก็จะสดชื่นนะคะ นี่ค่ะ ใบเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ใบเขายังอ่อนและเขาอยู่ในร่มนะคะ แต่ใบเหี่ยวแบบนี้นะคะ รอสักประมาณ1อาทิตย์เดี๋ยวเขาก็จะฟื้นนะคะ เขาเป็นไม้ที่เรียกว่า ถ้าได้ความชื้นชุ่มฉ่ำเดี๋ยวเขาก็จะฟื้นมาง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้เราก็จะใส่ ปักเป็น2ชนิดเลยนะคะ ในกระถางเดียวกัน นี่ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ฤาษีผสมเป็นไม้อวบน้ำที่สวยงามมากๆนะคะ แล้วก็มีหลายร้อยชนิดเลยนะคะ แล้วก็สีสวยๆ จะปลูกลงดินหรือว่าจะใส่กระถางก็สวยนะคะ ปลูกเป็นแปลงสีเดียวกันหมด ทั้งแปลงทั้งแปลงก็สวยนะคะ อันนี้บ้านไร่วังพยอมเคยไปเห็นที่รีสอร์ทที่ น่าจะเป็นที่จังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้บ้านไร่วังพยอมก็ได้ปักชำเสร็จแล้วนะคะนี่ค่ะ อันนี้ก็ตัดกิ่งสูงหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้ก็ตัดกิ่งยอดต่ำก็จะเหี่ยวประมาณนี้นะคะ เพราะว่าเดินทางมาจากจังหวัดอ่างทองกว่าจะมาถึงที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ ก็ใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง ก็แวะนู่นแวะนี่บ้างนะคะ ก็พอดีตัดมาเฉยๆไม่ได้ใส่ถุงหรือว่าแช่น้ำมานะคะ เขาก็จะเหี่ยวๆนิดนึงนะคะ ก็ให้เพื่อนๆรอดูอีกสักประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ และบ้านไร่วังพยอมจะมาอัปเดตให้ดูนะคะ ว่าเขาจะรอดหรือจะร่วงนะคะสำหรับฤาษีผสมของบ้านไร่วังพยอมนะคะ อันนี้ก็ดูจะรอลุ้นนะคะ ว่าจะเป็นสีอะไรนะคะ อันนี้ถ้าตากแดดนะคะ เขาก็จะเหลืองน้ำตาลเขียวนะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าฤาษีผสมนะคะ เป็นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งที่จะปลูกประดับบ้านเรือนก็ดูสวยงามนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ